กราบสวัสดีครับลักษณะการใช้ลูกหมุนก็เดี๋ยววะบังแสงก่อน เดี๋ยว มาอย่างนี้ ก็มันก็จะหมุนอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เวลาหมามันเดินเนี่ย โซ่มันก็จะไม่พันกันเห็นไหม เนี่ย ก็จะหมุนหมุนหมุนอย่างนี้ครับ นี่ เห็นไหม เออ แต่ถ้าเราไม่มีลูกหมุนใช่ไหม โซ่มันก็จะบิดพันกันเป็นเกลียวไปอย่างนี้เลยเนี่ย โซ่มันก็จะล่นเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม โซ่ก็จะพันกันอย่างนี้เลยครับ เนี่ย เห็นไหม แต่ถ้าเรามีลูกหมุนใช่ไหมโซ่มันก็จะคลายออก นะ นะ นะตรง ไม่พันกันนะนี่แหละครับ ข้อดีของการใช้ลูกหมุนนะครับ นะ มันก็จะหมุนได้380องศาครับ ลักษณะนี้แหละครับ ง่ายๆและตัวใหญ่ๆไปเลยครับ นี่ Snap Link พร้อมลูกหมุน นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ การใช้งานก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับ ถ้าเราไม่มีลูกหมุนนี่โซ่มันจะพันกันแล้วหมาก็จะอยู่ ที่ตอหรือหลักล่ามนะครับ